สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริกัญญา จินตวา แผนการเรียนไทยสังคมค่ะ จากเดิมนะคะ ดิฉันจบจากโรงเรียนอนุบาลท่าหลวงค่ะ และมาต่อที่โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคมจนกระทั่งถึงม.6 ค่ะ เดิมนะคะ ดิฉันเป็นคนชอบทำงานค่ะ แล้วถ้าอยู่ว่างๆนะคะ ดิฉันก็จะชอบหาอะไรทำไปเรื่อยค่ะ เช่น อ่านนิยาย ฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับพวกคดีฆาตกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่อยากเป็นนะคะก็คือตำรวจค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ เป็นอาชีพที่มั่นคง แล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริต แล้วก็เวลาป่วยไข้นะคะ สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ค่ะ